บางวันเธออาจจะลืมไปว่าเธอเก่งแค่ไหน แต่ฉันยังจำได้ บางวันเธอตื่นมาแล้วไม่อยากลุกจากเตียง ไม่ได้เพราะขี้เกียจ แต่เพราะข้างในมันหนักจนไม่มีแรงจะเริ่มอะไรเลย บางวันเธอทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่กลับรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรดีพอเลยสักอย่าง เธออาจจะมองตัวเองแล้วคิดว่าฉันไม่เก่งเลย หรือฉันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย แต่รู้ไหม ฉันยังจำได้ทุกอย่างที่เธอเคยผ่าน ฉันจำได้ว่าเธอเคยร้องไห้คนเดียว แล้วยังลุกขึ้นมาทำงานต่อ ฉันจำได้ว่าเธอเคยฝืนยิ้มในวันที่หัวใจแทบแตกสลาย ฉันจำได้ว่าเธอเคยช่วยใครอีกหลายคน ทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ไหว แค่เธอยังอยู่ตรงนี้ แค่เธอยังฟังคลิปนี้จนถึงตอนนี้ มันก็หมายความว่าเธอเก่งมากแล้วนะ บางวันเราอาจลืมตัวเองไป ลืมไปว่าเคยผ่านอะไรบ้าง ลืมไปว่าเคยรอดมาจากเรื่องที่ไม่คิดว่าจะผ่านได้ แต่มันไม่ได้หายไปไหนหรอก ความเข้มแข็งของเธอน่ะ มันยังอยู่ตรงนี้ แค่เธอลืมมันไปชั่วคราว และนั่นก็ไม่ผิดเลยนะ เพราะบางวันแค่ยังหายใจได้ ก็ถือว่าเธอชนะแล้ว เธอไม่ต้องรีบดีขึ้นหรอก ไม่ต้องรีบเข้าใจทุกอย่าง แค่ยังอยู่ตรงนี้ก็พอแล้วล่ะ ถ้าวันนี้เธอลืมไปว่าเธอเก่งแค่ไหน ขอให้เสียงนี้เตือนเธอไว้แทนตัวเธอเองนะ ฉันยังจำได้ และเชื่อว่าเธอกำลังจะค่อยๆกลับมาจำได้อีกครั้งเหมือนกัน จากฉันผู้ที่ยังคงฟังเสียงคุณอยู่เสมอ ในความเงียบ The Quiet Letters.